สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้แน่นอนว่ามาเปิดคลิปในณตอนนี้คือผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า ผมได้ทำการปิดจี้ปืนหมัดเพชรไปที่เรียบร้อยนะผม แต่ผมจะบอกเลยนะว่า ผมจะไม่ทำจี้ปืนหมัดเพชรเป็น S บวก ทำไมถึงไม่ทำเพราะแน่นอนว่าผมจะมาทำอย่างนี้ครับผม ผมจะทำการรวมนะครับรวมนะครับผม ครับผมฟังไม่ผิดหรอกครับผม รวมจี้เครื่องรางครับผม ซึ่งจี้เครื่องรางที่ผมเอาไปรวมนะที่เนี้ย จะเป็นจี้ที่แบบว่า โคตรสุดๆเลย ผมจะเอาหมวกกำแพงเหล็กที่ผมทำมา คือผมมีอยู่2ใบนะครับผม มีใบหนึ่งเป็นออฟออกเกาะอีกใบหนึ่งเป็นออฟป้องกัน แต่ผมจะเอาออฟออกเกาะออกครับผมใส่เป็นออฟป้องกันแทน เลยนะครับผม แล้วประเด็นคือ เป็น1ใน4ที่เป็นเขาเรียกว่าออฟ rare ขั้นสูงออฟ rare แบบโอ้โห rare มากๆเลยนะครับผมผมจะทำ นะครับผม <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าผมจะไม่ทำผมทำแน่นอนครับผมแต่ปัญหาคือผมจะเอาจี้ออกก่อน ตอนนี้คือมันอยู่ที่ใครเอ่ยอ๋อน้องมิเนียนอยู่ที่น้องมิเนียน1คน
เดี๋ยวก่อนนะคือต้องออกให้หมดไงประเด็นเดี๋ยวอันนี้ออฟอะไรอ๋อป้องกันต้องดูด้วยมันนี่นี่ นี่ถอนครับโอเคเบอร์5น้องบอดี้เราถอนครับโอเคเบอร์6ครับอ๋อเดี๋ยวป้องกัน7ครับ8ครับโอเค9ครับอันนี้ออฟออกถอนครับและ10ครับโอเค
ออฟป้องกันนะครับผมมา ได้เวลา บอกเลยได้เวลารวม บอกเลยว่า1ใน4ออฟขั้นสูง ที่เราต้องการก็คือ1คือออฟการ์ดดวง2คือออฟ skill ยกเลิกฝ่ายตรงข้ามแต่อย่าเสือกเอาออฟหลุมดำมาแค่เนี้ยอย่าเสือกเอาออฟหลุมดำมานะครับผม เดี๋ยว เราจะกดไปด้วยกัน ค่าออฟ 3,300 นะเนี่ยค่าออฟโคตรแพงนะครับกดครับมา ไม่รอแล้วดูดิว่าได้อะไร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  โอ้ วู้ เอาจริงมั้ยเนี่ยเดี๋ยวเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงฉันโอกาส 28% แย่งการ์ดดวงของฝ่ายตรงข้าม เฮ้ย เอาวะเดี๋ยวเล่นกับเผยเผยได้นะโห ไม่รอและรอรีวิวเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอทำการรีวิวให้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคถอนครับถอนหมวกป้องกันออกเราจะใส่เป็น หมวกอยู่ไหนเนี่ยหมวกมีนี่ บอกเลยออฟ บอกเลยว่าแจ่มบอกว่ามีแจ่มอะบอก จูบแบบคือเราดูดมาใช่ไหมเราดูดปุ๊บขโมยการ์ดเลยแบบปับเลยอะ มาเดี๋ยวลองดูกันคือเราจะลองเลยนะด่านที่เราจะเล่นคือมีอยู่2ด่านก็คือจะมีด่าน arena กับด่านรถไฟแต่ว่าเราจะมาเล่นในด่าน arena กันก่อนเลยครับผมจะลองจนกว่าออฟจะขึ้น ผมจะลอง
จังหวะออฟจะขึ้นนะครับผม
ตาที่4 ก็เจอกับโอ้โหเจ้าหญิงไหมตาที่3นะไอตาที่3โทษทีตาที่3เจอกับเจ้าหญิงไมโยผมบอกเลยว่ามันยากนะเพราะว่า ปกติอะ ตัดนางฟ้าก็ไอ้นี่ยังไง อ๋อรู้แล้วว่าทำไมถึงไอ้นี่ พอ get แล้วเพราะว่าไอตอนที่เจอ นิโคอะ ผมไอ้นี่ไงนิโคมันใช้นางฟ้าไปแล้วไงก็เลยแบบโอเคเข้าใจละ get ละเดี๋ยวผมจะพยายามขโมยการ์ดดวงมาให้ได้แล้วกัน ดูดิมันจะมารูปแบบไหนอยากเห็นอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าอยากเห็นหรอก 28% อุตส่าห์ทำมาออฟสวยๆด้วยนะเมื่อกี้ อ่ะผมจะไปรอสนามบินเลย ปึ๊บอ่ะรอนะ เบิ้ล4ดูดิ เย่ดูดิมาโอ้โหพูดพี่9ครับ ต่อไปห้องอ๋อคุมเสียงเลย อ๋อคุมเสียงครับไป ชึบดูดิขโมยเหอะดูดิมันจะเป็นแบบขโมย โอ้ยอย่างนี้นี่เองเรียบร้อยขโมยการ์ดดวงแตกเลยทีนี้ ขโมยการ์ดดวงออกแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมนี่การ์ดดวงที่ทำไป มันตั้งชื่อได้เหี้ยมากเลยเดี๋ยวผมไปเลื่อนสไลด์อีกทีนึง แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเลื่อนไปให้ดูอันนี้เดี๋ยวเพิ่งเลื่อนนี่ skill ออก หนีการ์ดดวงก็ตามไป แบบโอ้มันขโมยการ์ดดวงแบบ มันเหมือนไอ้นี่ถ้าเกิดใครไม่มีจี้บัญชีแลกเปลี่ยนอ่ะโห ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ผมถือว่าโอเค ถือว่าให้แล้วกันนะครับผมโอเค อันเนี้ยออฟเนี้ยผมว่าน่าจะเหมาะกับเดี่ยวสี่เนี่ยผมว่าออฟเนี้ยเหมาะกับเดี่ยวสี่มากอย่างเช่นเราไม่มีการนางฟ้าใช่ไหมเราไปขโมยของเขามาอะไรประมาณเนี้ย ไม่เลวถือว่าผม ออฟราคา 3,300 เพชรแหม สุดยอดออฟราคานี้ผมพูดได้เลยว่า เอามาเหอะถือว่าไม่เลวอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ ตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการที่จะแบบว่าผมจะทำรีวิวให้แบบว่าออฟประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผมถือว่าได้เห็นเนาะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เห็นหรือยังไม่ได้อะไรมา ขอคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้อีกรอบนะจ๊ะก็สรุปคือผมว่า ผมไม่เสียดายเพชรที่ตัวเองทำนะครับผมพูดได้จากใจเลยว่าผมไม่เสียดาย เพราะว่า คือต่อให้ทำจี้ใช่ป่ะอย่างเช่นผมทำปืนหมัดเพชรแล้วผมได้ใช้ไหมผมพูดเลยว่าผมไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับผมไม่ได้ใช้อย่างจริงจัง นะครับผม เพราะว่า คือต่อให้เราไปใช้ใช่ป่ะแล้วประเด็นคือถ้าเกิดฝ่ายเราอะไปเล่นโจมตีแบบหนักๆอะเช่นแบบตีหนักเกินอะ จะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้เอฟเฟกต์ป้องกันอันตรายและอย่างคือผมลองเล่นมิเมียนใช่ไหมผมมีมิเมียนและเอ็มมิเมียนอะมันมีเอฟเฟกต์ป้องกันอันตรายเหมือนกันก็ผมก็ เฉยๆนะเพราะว่า มันปกติอะถือว่าเป็นปกติทั่วไปสำหรับเกมนะครับผม โอเคครับผมซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปนี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดเป็นไปได้อย่าลืมมาฝากกดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับผมแชร์ให้เยอะๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าผมโคตรลงทุนจริงๆแล้วผมอันนี้คือลงทุนมากนะครับผมเนี่ยตอนแรกมีเพชรคือราคาเนี้ย3,300ถ้าเกิดผมไม่ทำนะผมจะมีเพชรอยู่ 3,800 แล้วคือมันมีตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าน้องนีออนผมเรียกว่านีออนแล้วกันนะที่จริงมันอ่านว่านีออนนะครับผม โอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย